ผู้ใหญ่ครับ ผู้ใหญ่เรื่องว่าโจรยิงหลักเด็กครับ
หลักเด็กไปไหนโอ้เดี๋ยว
ผู้ใหญ่ไป
ไปหาผู้บัญชาการเนี่ยเขาช่วย
ไปครับ
ไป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 
ไปกัน
ไปไปไป
เด็กถูกจับไปในป่าใต้ต้นไม้
แล้วเด็กถูกจับไป แล้วทำบือได้มั้งครับ
เดี๋ยวจะให้ของวิเศษไปหนึ่งชิ้น นั่นก็คือ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ครับ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ครับ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ครับ
ไอ้ไรมันเปลือกอะ
ผู้ใหญ่ครับ
ไอ้ไรมันเปลือกเดี๋ยว
ผู้ใหญ่ครับ ช่วยที่ครับช่วยที่
กูบึ้งเอิญมึงจะไปอย่ามายุ่งกูที
ช่วยที่ครับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ฟังก่อนฟังก่อนครับ
แล้วอร่อยพึ่ง
ผู้ใหญ่ฟังผมก่อน ผู้ใหญ่ครับ
แล้วกูเพิ่งเอิญมึงเดียวใจที่
ผู้ใหญ่ฟังผมก่อนครับ
ไร ไอ้ไรผันปลื้อในว่าผันปลื้อ
เสียงว่าโจรยิงหลักเด็กครับ
หลักเด็กไปไหน
ไปในป่าปะแควด
ปลาปากเวท
ได้ครับ
ทำปลือดีอะ
ทำเรือ
โอ้เดี๋ยว
ผู้ใหญ่ไป
ไปหาผู้บัญชาการเนี่ยเขาช่วย
ไปครับ
ไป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 
ไปกัน
ไปไป
ฟังกัน
เอา แน่ไปทางไหนอ๋อ ไป อร่อย เฮ้ ผู้บัญชาการครับ อายาผู้บัญชาการครับวันนี้มีเรื่องข้อช่วยครับ
เรื่องอะไรเล่าฮะ
เดี๋ยวข้อนางก่อนนะครับ พอดีว่ามีคนมาแจ้งว่าไอ้ร้านนะครับโทกหลักผ้าตัวไปครับ
ลักพาตัวไปไหนฮะ
ไม่โลครับแต่ว่าผู้บัญชาการเนี่ยช่วยเปิดดวงชะตาให้ที่ได้ไหมครับข่าวส่งถึงกับเปิดดวงชะตาเล่ม้อยที่ว่ามันอยู่ใน
ได้เดี๋ยวฉันจัดให้
โอเคครับ
อาหารนี่ละไม้นั้น
ไหนอะไหนอะ
เด็กถูกจับปิดในป่าใต้ต้นไม้
แล้วเด็กเด็กถูกจับไป แล้วทำบือได้มั้งครับ
ตอนนี้เด็กกำลัง
มีอะไรครับ
มีคอ
พันนี้ก็ได้เหรอครับ
เด็กกำลังมีคออยู่
เราทำบือได้มั้งครับ
เดี๋ยวจะให้ของวิเศษไปหนึ่งชิ้น นั่นก็คือ ปิ้ง
โอ้ย มันเป็นอะไรครับนี่
มันคือกลองภารกิจกองไว้ดีเทมันจะสามารถช่วยเด็กลบมาได้
เฮ้ยโอเคครับโอเคครับ GrabFood หน่วยลดพิเศษตรงนี้เลยเหรอครับ
กองอันนี้เลยกองอันนี้อย่างเดียวที่สามารถช่วยได้
โอเคโอเคเดี๋ยวถ้านั้นผมไปช่วยเด็กๆก่อนนะครับ
ไปตะบ่าว
โอเคครับโอเคครับไปแล้วครับ
ผู้ใหญ่ต้องทำตามคำของฉันปลอมตัวเป็นหน่วยลดพิเศษใส่อุปกรณ์ทุกอย่างให้ครบแล้วไปช่วยเด็กๆให้ได้พอไปถึงที่นาโจรให้ท่องคาถาเหนื่อยข่าวโอมเหนื่อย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 สามรอบท่องใส่โจรทันทีมันจะทำให้โจรเหนื่อยข่าวอยากกินทุกอย่างที่ขวางหน้าแต่ต้องสั่งอาหารผ่าน GrabFood แล้วเอาอาหารเหล่านั้นไปหลอกล่อโจรให้มันตายใจให้มันกินจนพุงกลางหนังตามันจะย้อนเหลวลับแน่นอนจากนั้นก็ยิงมันให้ตายแล้วเอาเด็กลบมา หน่วยหลอดพิเศษของเราสามารถบรรเทาได้ทุกอย่าง สั่งอาหารผ่าน GrabFood พร้อมใส่โค้ดส่วนลดราคา
ของขอบไหมครับ
ครับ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 
โอเคโอเคครับ
มานี่เลยมา
ช่วยด้วย
เงียบเงียบ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อย่าเบอย่าเบ
ช่วยด้วย
อย่าเสียงดังหยุดนะหยุดนะ เงียบอย่าเสียงดังอย่าเสียงดังเงียบเงียบเงียบ
ช่วยด้วยช่วย
อย่าเสียงดังเงียบ
เฮ้ยหยุดนะปล่อยเด็กมาเดี๋ยวนี้
ถ้าอยากให้ปล่อยเด็กเอาเบี้ยมา10 ล้าน
เอาไปทำอะไร10 ล้าน
เอาไปต่อคนตา
เอาไปต่อคนตาเหรอ
เอาไปต่อคนตาถ้าไม่หายจะฆ่าเด็กนี่
เฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งฆ่านี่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 
อ๋อ ไล่ละหายละเนาะ
หิวมาหิวมาโอมเหนื่อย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 โอมเหนื่อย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 โอมเหนื่อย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 เฮ้ยไปนั่งกินข้าวกันไหมนี่สั่งมาไล่อย่างใช่ไหม
โอ้ไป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 
เดี๋ยวไปเลยยังไหวยังไรมั้งนะ ไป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 เฮ้ยมาก่อนเด็กค่อยสนใจมันลาวเดี๋ยวไป ไป
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ฮะเหนื่อยแล้วไหม
เหนื่อยนะ
แต่ว่าใส่โจรหน้าขุ่นจังวะ
ไม่ได้เป็นผู้บัญชาการมาก่อนเนาะ
ไม่ได้เป็นผู้บัญชาการ
ไม่ได้เป็น
ไม่น่าไม่เหมือนโอเคบอกเลยวันนี้ เด็ดเลยนี่เปิดเล่เร็ว นี่เปิดเอา อันนี้นี่สั่งมาจากถนนนางงาม บอกเลยว่าใส่โค้ด GRAB40 ได้รับส่วนลด
มีฮะ
ได้รับส่วนลด70 บาท ถ้าสั่งเกิน 150 บาท
น่าร้อยจัง
เอาลองชิมแล่
ยังไงเออเลยไหมฮะ
อันนี้กันข้าว
มาจากร้านเดียวกันเนอะ
ร้านเดียวกันเลย
อุ้ยนี่แกงอร่อยฮะ
โอ้ยที่สุดเลย
โอ้
เอาแล่นี่แล่นี่
ว้าว
ผัดไทยห่อไข่ส่งเครื่องบรรเทาความหิวได้เลยตอนนี้ นี่เลย แหละเลยไหม
ยังไงแล้วกินมังเลยอ่ะ
อันนี้กินไหม
อันนี้ผักนอก
ผักอะไรนะ
ผักนอก
ผักนอกเหรอนี่ อันนี้คือ KFC ลด 50%
จริงเหรอจากราคาเต็มมันเนอะ
จากราคาเต็มนี้เลยเราสั่งถึงตอนนั้นลด 50% นี่เอาได้ไปเลยสั่งมาจาก KFC สาขาลีสับซินพอดีชอบไหมชอบไหม
ชอบไม่ฮ้อนกิน
แก
ว้าว ว้าวอีเลโล นี่นะนี่สาร้อนร้อน
ร้อนอะไรเย็นน้ำแข็งเย็น
สาร่างกายร้อนร้อนกินของเย็นเย็นมันสาเราไว้เลยนี่
โอ้ไม่จะได้ต้องอัน
เลยฮะเสือหนึ่งแถมหนึ่ง
เสือหนึ่งแถมหนึ่งเว้ยซาเวนเซนนี่
ของดีเนาะ
ชอบกินไหมปะนี่
ชอบกินนั่นเลย
ไอศครีมนี้แพ็คจากร้านสเวนเซ่น
ว้า
ว รำลูกเกดอันนี้อะไร
สตรอเบอรี่
พอไหม
พร้อม
หิวเหรอ
รวยนักแล้ว
เด็กไวตรงนั้นก่อนนะไม่ต้องไปสนใจนะ
ช่างมัน
มาเอาเลยเอาเลยเอา
อืม
ลด 50% KFC
อร่อยมากๆเลยเนาะ
ร้อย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  เหนื่อยวันนี้
เหนื่อยยังอ่ะ
ก็ใส่ตอนจับเด็กใส่ไม่กินข้าวมาก่อน
อยากได้เบียร์
เอากี่บาทนะ
10 บาท
10 บาท กินไปกินมาคุ้นถูกที่เลยนี่
มาเอ๊ะไม่ใช่เป็นผู้บังคับบัญชาที่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ที่
ห้ามคิดเหรอห้ามคิดไปว่าเป็นเหรอ
ไม่ใช่เป็นที่
มันคุ้นจังวะเอาเดี๋ยวกินเอมนึงนอนเลย
เอา โอ้ยเอ็มจัง
อ๋อถ้าเอมก็นอนพังนอนเลยนอนเลยเดี๋ยวเก็บของเดี๋ยวรับเรา
ไปเดี๋ยวผักกันของกัน
เก็บของเก็บของเดี๋ยวรับเลย นอนพักนอนพัก รับเร็วเนี่ยเลยเอ๊ะแล้วมันเอ็มอะไรขนาดนี้อ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวไปช่วยเด็กเลยวะ มาแล้วผู้ใหญ่มาแล้วมาช่วยแล้ว
เฮ้ยหยุดนะ
เฮ้ย
หยุดนะอย่าเอาเด็กไป เอาเด็กลง นะอย่าเอาเด็กไปอย่าเอาเด็กไป
เดี๋ยวพี่เยียนะไป